สวัสดีครับ พบกันประจำสัปดาห์ที่ 9 ถึง 13 สิงหา 2564 นะครับสำหรับตลาดโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเนี่ยทุกสายตาเนี่ยจับจ้องอยู่ทางของตลาดทางฝั่งสหรัฐนะครับ แล้วก็ในต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับมีความกังวลในเรื่องของการ แพร่ระบาดของตัว Delta Variant นะครับ ซึ่งทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีconcern ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวการแพร่ระบาดรอบนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ปรับตัวลดลงในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีsentiment ที่ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ การประกาศนะครับ ผลประกอบการนะครับประจำไตรมาสที่2/2564 ของทางฝั่งสหรัฐนะครับ ซึ่งผล ประกาศออกมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์อยู่มากพอสมควรนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับ rebound ขึ้นได้ดีในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก่อนที่ นะครับช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ยไฮไลท์นะครับของสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของตัวเลขของภาคการจ้างงานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งดูเรื่องของตำแหน่งงานแล้วก็ยอด เขาเรียกว่า employment rate ต่างๆเนี่ยนะครับหรือ unemployment rate ต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับที่นะครับลดต่ำลงอยู่ในช่วงต่ำที่สุดตั้งแต่เกิดช่วง โควิดเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ในขณะเดียวกันการจ้างงานนะครับที่ตลาดดูในเรื่องของตัว non farm payroll นะครับหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นได้อย่างน่าสนใจ แล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ก็ยังส่งผลทำให้นะครับภาพตลาดในช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ย rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับตัวอัตรานะพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของตัวสหรัฐเนี่ยนะครับเร่งตัวขึ้นมานะครับจาก 1.2 นะครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับเร่งขึ้นมาเนี่ยนะครับทะลุถึง 1.3 ในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับทันทีที่ ตัวเลขภาคการจ้างงานออกมาในลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มองว่านะครับในส่วนนี้ก็จะทำให้ตลาดสหรัฐเนี่ยนะครับปิดในแดนบวกแล้วก็ทำ new high ได้ขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดบวกไปประมาณสัก 1%นะครับโดยเฉลี่ย แล้วก็ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของทาง ยุโรปนะครับ ยุโรปก็ยังคงปรับตัวได้ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องนะครับโมเมนตัมดีมากๆนะทางฝั่งยุโรปนะครับ ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 2%นะครับ เป็นผล นะครับที่ มาจากการประกาศ earnings เช่นเดียวกันนะครับซึ่งออกมาอยู่ในโมเมนตัมที่ค่อนข้าง solid นะแล้วก็ทำให้ตลาดนี้วิ่งไปได้ต่อนะครับแล้วก็ concern ก็คงคล้ายๆกันก็คือเรื่องของตัวโคโรนาไวรัสที่เป็น Delta Variant ที่แพร่ระบาดจนเคสเนี่ยกลับมาเร่งตัวเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับแต่ทีนี้นะครับ ให้ดูมองไปข้างหน้านะครับว่าตลาด price เรื่องอะไรบ้างซึ่งตลาดณปัจจุบันเนี่ยก็ยังค่อนข้างเชื่อมั่นในประเทศที่ฉีดวัคซีนได้ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของ UK ซึ่งแม้ว่าเคสนะครับจะเร่งตัวขึ้น มากนะแต่ว่ายอดนะครับการใช้โรงพยาบาลนะครับหรือว่า อัตราผู้ป่วยหนักเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยยังสามารถที่จะรองรับไหวนะครับอันนี้ก็เป็น key message ที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายได้เคสเร่งขึ้นแต่ว่าประเทศมีการฉีดวัคซีนในอัตราที่สูงมากพอแล้วก็ใกล้เคียงกับ herd immunity เนี่ยก็สามารถที่จะ เปิดเมืองได้นะครับอาจจะชะลอไปแค่นั้นเองนะครับและที่สำคัญดูแนวนโยบายที่น่าสนใจ ของทางฝั่งของยุโรปนะครับทาง UK เองเนี่ยก็กำลังมองหาพวก front line นะครับที่จะฉีดมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็นแหล่งที่มาในการ เร่งตัวของ ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะในรอบนี้คือพวกที่เป็นวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกเยาวชนที่อายุประมาณต่ำกว่า20ลงมาเนี่ยเขาก็เป็นเป้าหมายนะครับของฝั่งของ UK ที่จะเริ่มมีแผนในการที่จะ อัดฉีดเรื่องของวัคซีนลงไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของทางยุโรปนะครับก็ลักษณะภาพคล้ายกันก็คือมีการ roll out นะครับตัว vaccination program ให้กับกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เยอรมันนะครับก็มีการนะร้องขอให้ประชาชนนะครับในตอนนี้ก่อนช่วง หมดช่วง ฤดูตรงนี้เนี่ยนะครับให้สวมใส่หน้ากากนะครับในสถานที่สาธารณะนะครับเพื่อที่จะลด นะครับอัตราการแพร่เชื้อก็คิดว่ายุโรปน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับในเชิงของตัวเศรษฐกิจแล้วก็ยังอยู่ในขาที่เป็น early cycle นะครับทั้งนโยบายการเงินการคลังก็ยังมีความเป็น more supportive เทียบกับทางฝั่งสหรัฐซึ่ง เป็น cycle ที่เรียกได้ว่าเข้าสู่ mid cycle ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมการลงทุนในยุโรปเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับทีนี้ถ้าดูเรื่องของตัวเลขที่เป็น econ ในฝั่งยุโรปก็อาจจะมีบางตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างตัว PPI ที่ออกมาก็ประกาศออกมาก็ถือว่าเร่งตัวเพิ่มขึ้นนะครับเงินเฟ้อในฝั่งของผู้ผลิตก็สะท้อนภาพนะครับในเรื่องของ ตัวฟื้นตัวเศรษฐกิจยังทำได้ดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยิ่งพวกของ manufacturing นะครับแล้วก็ลองดูตัวเลขติดตามนะครับในฝั่งภาคบริการก็คาดว่านะครับน่าจะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับหลังล้อกับภาพการเปิดเมืองที่น่าจะทำได้นะครับส่วนทางญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็เป็นในลักษณะที่ rebound มาจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย concern ค่อนข้างเยอะนะครับจริง ใน in fact เนี่ยก็พบว่านะเคสนะครับก็เร่งตัวขึ้นนะครับประมาณถ้านับเฉพาะในกรุงโตเกียวเนี่ยก็ทะลุ 5,000 รายต่อคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการ บังคับใช้นะครับในเรื่องของตัว State of Emergency แต่ว่าเป็นบางส่วนเนี่ยกับอีก 8 นะครับอีก 8 เขตการปกครองเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนอกเหนือจากที่ก่อนหน้านี้มีเมืองใหญ่โตเกียวโอซาก้าแล้วก็โอกินาวาเนี่ย ประกาศไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีประกาศเพิ่มนะครับอีก 8 เขตการปกครองที่ประกาศเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ตลาดเนี่ย look ahead ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมองว่าคือในส่วนของตัว earnings นะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เป็นตัวที่ ช่วยผลักดันตลาดนะครับเป็นภาพเดียวกับทั้งฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่า earnings ประกาศมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้มองข้ามไปแล้วนะครับก็ดูอย่าง IMF นะครับแม้ว่าจะมีการ downgrade ไอตัวของGDP นะครับลงมาเนี่ยถึงสิ้นปีนี้นะครับมีการ downgrade ลงนะครับว่า อาจจะจากเดิมที่คาดว่าจะเติบโตได้ประมาณสัก 3.3% ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ 2.8% นะครับในขณะที่มองว่านะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการแพร่ระบาดนะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย IMF ค่อนข้างเชื่อว่า นะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะกลับมาได้แล้วก็ second half เนี่ยน่าจะเป็นครึ่งปีหลังที่ดีแล้วก็สดใสมากๆของญี่ปุ่นนะครับก็เลยอัปเกรดในปี 2022 เพิ่มขึ้นไปนะครับจาก 2.5% นะครับเป็นเติบโตไปที่ 3% แล้วก็หลักๆให้เหตุผลในเรื่องของตัวอัตราการฉีดวัคซีนนะครับที่เร่งตัวขึ้นมาได้น่าสนใจตอนนี้ก็ทะลุเกิน1ใน4ของประชากรไปแล้วนะครับที่มีการ fully vaccinated 2 เข็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ปัจจัยเรื่องของโอลิมปิกนะครับที่จัดไปเนี่ยหลายท่านกังวลนะครับว่าการจัดไปเนี่ยนะจะนำมาซึ่งภาระนะครับโดยเฉพาะยิ่งในภาระที่เป็นพวกหนี้สาธารณะเราอาจจะคุ้นเคยภาพนะครับว่าเวลาจัดโอลิมปิกแล้วจะทำให้เศรษฐกิจ ประเทศนั้นๆพังนะยกตัวอย่างเช่นตอนเคสของตัว กรีซนะครับเมื่อการจัดโอลิมปิกเมื่อปี 2004 นะครับหรือว่าที่ใกล้ตัวเราขึ้นมาหน่อยก็อยากจะ ดู ในปี 2016 ที่ริโอเดจาเนโรนะครับก็ที่ประเทศบราซิลก็ อันนั้นก็นำมาซึ่งวิกฤตมากๆแต่ว่าต้องย้อนมาดูเท้าความไปหาสาเหตุก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะประเทศเหล่านั้นเนี่ยก่อนจัดโอลิมปิกเนี่ยนะครับมีการลงทุนในพวก infrastructure นะครับมีการก่อหนี้ในระดับสูงแต่ว่า productivity เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันตามมาอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็มีประเด็นเรื่องการทุจริตเพิ่มเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยภาพแตกต่างกันนะครับตรงที่ว่า บรรดาพวก infrastructure นะครับโครงสร้างพื้นฐานของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับ นั้นในรอบนี้การจัดโอลิมปิกเนี่ยแทบจะไม่มีการต้องสร้างอะไรเพิ่มเติมใหม่ขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ ขึ้นชื่อได้ว่าดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ การกังวลว่าจะเกิดหนี้หรือว่าไม่เกิดเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ยังคิดว่าไม่น่าจะนำมาซึ่งสิ่งเหล่านั้นได้นะครับแม้ว่าจะอาจจะไม่มีรายได้ในเรื่องของตัวของคนที่มาท่องเที่ยวระหว่างนั้นแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ เลวร้ายมากอย่างที่คนกังวลกัน อันนี้เป็นมุมมองจาก IMF นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ Fund Manager ที่ดูแลกองทุนญี่ปุ่นของทางบลจ.เองเนี่ยเขาก็ให้ภาพมุมมองคล้ายกับที่ IMF พูดรอบนี้เลยนะครับ แต่เขาพูดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่าแบบว่าจัดโอลิมปิกแบบไม่มีผู้คนไม่มีต่างชาติ is okay นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้ถามว่าในระยะตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราคาดหวังในตัว ประเทศญี่ปุ่นว่าจะมีการฟื้นตัวได้ในแง่มุมไหนเนี่ยผมอยากจะแบ่งเป็น 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นที่อิงกับตัวภาคของการบริโภคในประเทศเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบอยู่เนื่องจากตอนนี้นะครับใน first half ที่ผ่านมาเนี่ยยังเผชิญกับการแพร่ระบาดในแต่ละรอบเนี่ยเท่าที่ได้ติดตามมาเนี่ยโดนปิดปิดเปิดเปิดเมืองไปมาสัก 3-4 รอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาคบริการเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น contraction อยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะ มา offset นะครับ แล้วก็ช่วยในตัวของญี่ปุ่นได้คือฝั่งของตัว manufacturing นะครับ ก็เด่นชัดนะครับจากตัว เรื่องของตัวเลข leading indicator ที่น่าสนใจอย่างตัว Jibun นะครับ ก็ตัว manufacturing ก็ถือว่าแบกเศรษฐกิจญี่ปุ่นณตอนนี้อยู่นะครับ ก็คิดว่าและข้างหน้าถ้ามีการอัดฉีดวัคซีนมาได้ engine เศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะ ติดเครื่องได้ทั้งหมด แล้วก็น่าจะทำให้นะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแล้วรวมถึงตลาดหุ้นด้วยเนี่ยกลับมาน่าสนใจนะครับในช่วงครึ่งปีหลังก็ถือว่าผมชอบในเชิงที่เป็นตัว contrarian buy นะครับสำหรับตัวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้นะครับตลาดที่ 3 ที่4นะครับอย่างตลาดจีนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นะครับมีการเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าดูใน รายละเอียดเนี่ยก็จะพบว่าไอตัวที่ปรับขึ้นเยอะที่สุดก็อาจจะเป็นตัว A share นะครับตัว CSI 300 ซึ่งถ้าสังเกตอาการนะครับคำว่า rebound ที่เกิดขึ้นในตลาดจีนเนี่ยยังค่อนข้าง เลือกกลุ่มที่จะ rebound ขึ้นมาพอสมควรนะครับ โดยที่ไปอ่าน research หรือ paper มาเนี่ยก็พบว่าพวก domestic investor นะครับก็จะค่อนข้างนะครับกังวลแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับบริษัทที่มีเข้าข่ายนะครับที่อาจจะโดนทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเข้ามาทำในเรื่องของ regulation tightening เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นในเรื่องของบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจเกมนะ ซึ่งเขามองว่า เยาวชนเล่นเกมเยอะเกินไป อาจจะไม่เหมาะกับการพัฒนาประเทศเขา นะครับ ก็เลยเป็นที่มาทำให้หุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่าง Tencent เองเนี่ยก็ได้รับ ผลกระทบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็โดยสรุปมองว่าตลาดตอนนี้จีนเลือกเล่นอยู่นะ เลือกที่จะ rebound แล้วก็ขึ้นไปเล่นใน name ที่ เกี่ยวข้องกับตัว regulation risk ที่ regulatory risk ที่น้อยหน่อยนะครับ ก็สังเกตว่าเป็น A share ที่มีความเป็น tech น้อยนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ area ที่รัฐบาลเนี่ยจ้องจะเล่นงานเนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ ตลาดตอนนี้เลือกเล่นกันอยู่นะครับ ก็เป็น prefer ตัว A share มากกว่า ส่วนตัวเลข econ นะครับค่อนข้างบ่งชี้ชัดว่าตัว momentum ในการ ของเศรษฐกิจเองเนี่ยของจีนเนี่ยดูสอเขาว่าเริ่มชะลอตัวอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าดูนะครับ หลักๆเนี่ยเป็นเหตุผลมาจากเคสนะครับที่เร่งตัวเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้จีนโดนที่ทางตอนใต้นะครับในมณฑลกวางดงนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจอเคสคลัสเตอร์อย่างที่เมืองนานจิงแล้วก็ยังอีเวนต์ว่าในเมืองอู่ฮั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ได้เรียนไปประเทศจีนก็ลักษณะการปกครองแบบนี้นะครับมีความ รวดเร็วแล้วก็เข้มงวดในเชิงการบังคับใช้นโยบายก็คาดว่าน่าจะจัดการได้โดยเร็วแต่ว่าระยะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ผลกระทบต่อเชิงเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เคสเร่งตัวขึ้น รวมถึงตอนนี้ถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็ ประมาณ 40% นะครับที่เป็น fully vaccinated แต่ว่าอย่างที่บอกนะการอาฉีดวัคซีนของเขาเนี่ยถ้าทำจริงๆวันหนึ่งได้เป็นหลายหลายสิบล้านก็เคยทำมาแล้วก็คิดว่าน่าจะแม้ว่าตอนนี้จะส่งผลให้ consumption ชะลอตัวลงแต่ระยะข้างหน้าก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับนี่ก็คือภาพตลาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้ถามว่าถ้าพูดกันถึงในเชิงของตัวกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยตอนนี้นะครับก็ ยังนะครับให้น้ำหนักนะว่าตลาดเนี่ยในช่วงนี้ก็จะยังคงที่จะขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนด้วยตัวของการประกาศตัวของ earnings นะครับที่ออกมาน่าจะมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้า earnings season เนี่ยเริ่มหมดไปเนี่ยแรงส่งอาจจะค่อนข้างเริ่มจำกัดแล้วก็คนก็จะนะครับไป price ความเสี่ยงระยะข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของตัว QE tapering นะครับรวมถึงพัฒนาการของตัว Delta Variant นะครับทีนี้มองไอเดียยังไงมองว่าณตอนนี้นะครับยังชอบตัว Quality Growth อยู่นะครับก่อนที่ Earning Season เนี่ยจะส่งท้ายแล้วนะครับก็ คิดว่ากลุ่มนี้ยังมีแรงส่งที่ดีแต่ว่า ในระยะข้างหน้าเนี่ยนะหลังจาก earning หมดไปแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยบวกอาจจะเริ่มหมดแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็คนอาจจะลงทุนในกลุ่มที่เป็นพวก quality growth เนี่ยอยู่ด้วยเหตุผลนะครับในเรื่องของคล้ายๆเป็น delta hedging นะครับแล้วก็เพื่อที่จะหลบความผันผวนในเรื่องของการแพร่ระบาดแล้วก็กลับไปเล่นในธีมที่พวกชอบ pro covid พวกนั้นเนี่ยกลุ่มของ quality growth เนี่ยก็น่าจะ perform ได้ดีอยู่แต่ว่าระยะข้างหน้าเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า นะความเสี่ยงข้างหน้านะครับหลังจากตัวเลข เรื่องของภาคการจ้างงานเนี่ยนะครับถ้าไล่เรียงกันระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงวันพุธนะครับตัว ADP Private Payroll ซึ่งเป็นตัวของภาคเอกชนซึ่งจะประกาศล่วงหน้าก่อน ตัวทางการอย่างพวก Non Farm Payroll เนี่ยตอนแรกค่อนข้าง disappoint นะครับอาจจะเพิ่มน้อยกว่าคาดแต่ว่าพอของจริงออกนะพอของจริงออกอย่างตัว Non Farm ออกมาเนี่ยถือว่านะครับเพิ่มตำแหน่งงานในระบบเนี่ยได้มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับแล้วก็ยังส่งผลให้นะครับแน่นอนทั้งในเรื่องของตัว อัตราพันธบัตรรัฐบาลนะครับเพิ่มขึ้นนะอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็รวมถึงเรามองว่านัยยะในการสื่อสารเรื่องของ QE tapering นะครับจากก่อนหน้านี้นะว่าเราเชื่อ Jackson Hole แล้วพอเจอ Delta Variant เนี่ยเราค่อนข้างเทน้ำหนักไปทางว่าเป็นช่วงเดือนกันยานะครับเป็นช่วงเดือนกันยา ว่าน่าจะเป็น base case มากกว่า 67-70% น่าจะประกาศในช่วงนั้นได้ แต่เผอิญว่าออกมาในลักษณะที่ภาคการจ้างงานเนี่ยกลับมาเร่งตัวมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์แบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีเขาเรียกว่า early surprise ให้เห็นกันใน Jackson Hole เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย week นี้กับ week ที่แล้วที่ผมมีการปรับ assumption ก็คือว่าอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มเติมมากขึ้นนะ ในส่วนของตัวการประชุมที่ Jackson Hole นะครับอาจจะตอนนี้ให้ 50-50 ละ ถ้าตัวเลขของภาคการจ้างงานออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็ให้รอดู confirm อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่อาจจะพอมากดดันได้ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อแม้ว่าตลาดอาจจะ call off ไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็น consensus ว่าเป็น temporary แต่ว่าก็มา cross check แล้วกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ พวก CPI พวกนั้นเนี่ยออกมาเป็นแบบตามที่ตลาดคาดการณ์หรือเปล่า ถ้ามันออกมา แบบผิดจากที่ตลาดคาดไปเยอะ คนก็จะ create noise ในเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าถ้าดูตรงนี้นะครับเร่งตัวแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็มองว่าน่าจะนะครับน่าจะ call temporary อย่างที่ consensus ตลาดมองก็ไม่น่าจะ เป็น ประเด็นเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะดูว่า หุ้นกลุ่มพวก quality growth เนี่ยจะวิ่งได้ต่อไหมก็ผมก็คือมองว่าให้ดูพัฒนาการเรื่องของตัว Delta Variant นะครับ ดูช็อตแรกก่อนว่า Delta Variant เนี่ยถ้า ประเทศพัฒนาแล้วที่ฉีดวัคซีนเอาอยู่ ผมมองว่าระยะข้างหน้ากลับมาเล่น reopening แต่ในทางกลับกันถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยนะครับรันเวย์ของหุ้น growth ก็จะยาวขึ้น นะครับ แต่เชื่อว่านะ base case ตอนนี้เอาอยู่นะ แต่ใช้ระยะเวลานะครับ ถ้าดูจากที่เคสของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่าง UK หรือประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างอินเดียนะครับ ซึ่งมองว่าในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านะครับ ตัว Delta Variant น่าจะ สามารถ จัดการอยู่นะครับ แล้วก็หุ้นก็จะเริ่มไหลกลับมาเล่นธีม Reopening อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ในขณะเดียวกันช็อตถัดไปเรามองว่า นะครับในบรรดาประเทศ EM ถ้าเริ่ม เป็นไปตามอย่างที่ประเทศอินเดียที่เป็น case study ที่ดีรวมถึงการเข้าถึงวัคซีนที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราคาดว่าน่าจะช่วง quarter 4นะครับ quarter 4น่าจะ จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยเราน่าว่าคิดว่าเศรษฐกิจของฝั่ง EM น่าจะกลับมาเปิดได้แล้ว แต่ว่าตลาดคงจะ price ที่เร็วกว่านั้น ahead สัก 1-2 เดือนนะครับ ก็คิดว่าช่วง quarter 4เนี่ยเงินน่าจะไหลจาก develop market ไปในส่วนของ emerging market ในช็อตถัดไป ซึ่งก็จะทำให้ runway ของที่เรามอง สำหรับกรอบของตัว quality growth ตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระยะตรงนี้นะครับช็อตแรกคือการสื่อสารก่อนช็อต2ก็ดูเรื่องพัฒนาการของตัว Delta Variant นะครับก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ชอบนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับยังชอบตัว quality growth โดยเฉพาะยิ่งๆในฝั่งของ develop market นะครับที่มี earning season นะครับแต่ว่าข้อควรระวังก็คือ น่า short runway แล้วล่ะ เพราะว่า earning season ใกล้จะหมดแล้วภายในช่วง 1-2 สัปดาห์ตรงนี้นะครับ ถ้ามีจังหวะดีหรือว่าตัวของภาพเทคนิคเนี่ยนะครับเริ่มส่งสัญญาณว่ามัน overbought ยกตัวอย่างเช่น ตัวที่ผมชอบดูอย่างเช่น RSI 14 วัน ถ้ามัน touch level ที่มากกว่า 70 ขึ้นไป ก็อาจจะพิจารณาเริ่ม take profit ในเรื่องของตัว quality growth ได้พอสมควรนะครับ ส่วนคนที่ชอบลงทุนยาวๆนะผมมองว่าจังหวะตรงนี้นะครับ ลงพวก healthcare นะน่าสนใจตรงเพราะว่าจะ perform ได้ดีในช่วงที่เป็น late cycle play ที่จะมาในระยะข้างหน้านะครับ รวมถึงนะครับเป็นด้วยเหตุผลของตัว Delta Variant Hedging นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ากลุ่มของตัว Healthcare เนี่ยน่าจะ perform เป็น sector หนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มหนึ่งที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีในระยะกลางยาวนะครับ หรือ 6-12 เดือนข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถนะครับติดต่อเพื่อขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Asset Plus นะครับ หรือนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ Customer Care 026721111 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ